จงรักทุกๆอย่างที่เป็นคุณ การที่เราสามารถรักตัวเองได้อย่าง 100% ก็คือการที่เราสามารถยอมรับทั้งข้อดีข้อเสีย ทั้งความไม่สมบูรณ์แบบ ความผิดพลาด ปมเด่น ปมด้อย จุดอ่อนจุดแข็งที่เรามีทุกอย่างในตัวเรา เราสามารถยอมรับมันได้ เราไม่ดูถูกตัวเอง เราให้โอกาสตัวเอง นี่ก็จะเป็นหนทางที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็มีความสุข คนที่เป็นทุกข์หรือคนที่ไม่มีความสุขเป็นโรคซึมเศร้า ก็เพราะว่าใจเขามัวแต่ไปคิดว่าเขาจะทำยังไงให้เขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีข้อผิดพลาด คนเหล่านี้เมื่อเกิดข้อผิดพลาดในชีวิต ย่อมที่จะเกิดความเสียใจมาก ย่อมที่จะทุกข์มาก เพราะเขาต้องการความสมบูรณ์แบบ เขาไม่ต้องการข้อผิดพลาด คือคนที่มีความยึดมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสุดโต่งมากเกินไป โดยไม่ได้มองหลายๆมุม นี่ก็คือความจริงในชีวิตเรา คือในชีวิตของเราจะให้มีแต่ดีอย่างเดียว ไม่มีเสียมันก็เป็นไปไม่ได้ จะให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดเลย เป็นไปไม่ได้ จะให้เกิดแต่ความสมบูรณ์แบบก็เป็นไปไม่ได้ แล้วที่สำคัญตามหลักสัจธรรมก็คือ ทุกสรรพสิ่งมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ มันไม่สามารถที่จะบังคับให้เป็นดั่งใจเราไปได้ทุกอย่าง คือบังคับได้ก็บังคับได้แค่ชั่วคราว ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริง เราก็แค่ยอมรับมันซะ ยอมรับมัน ไอ้ส่วนไหนที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ที่ทำให้ชีวิตของเราเดินหน้าต่อไปได้มีความสุข เราก็พัฒนาในส่วนนั้นไป ส่วนไอ้สิ่งไหนที่มันพัฒนาไม่ได้ มันสุดวิสัย เราก็ปล่อยวางมันซะ ก็มองให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นความจริงของชีวิต คือมันก็จะต้องมีแบบนี้ คือถ้าเราสามารถทำใจได้ เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกของความเป็นจริง ไม่ใช่โลกในอุดมคติ ฉะนั้นการที่เราจะสามารถเดินหน้าพัฒนาต่อไปได้ เราจึงต้องยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเรา คือยอมรับแล้วก็รักในสิ่งที่เป็นตัวคุณ แล้วก็รู้จักให้โอกาสตัวเอง อย่าได้ดูถูกตัวเองเป็นอันขาด ต้องรู้จักพูดให้กำลังใจตัวเอง ชื่นชมตนเอง อย่างนี้ก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันมีพลัง มันมีประสิทธิภาพในการที่จะ ทำงานทำสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างมีความสุข เรายังเปิดใจเรื่องของคนอื่น แฟนเราเพื่อนเราเขามีข้อเสียเยอะแยะมากมาย บางคนเนี่ยโดนแฟนตบตี โดนแฟนทุบตี โดนแฟนนอกใจ ก็ยังให้โอกาสเขาแล้วโอกาสเขาอีก ที่ให้โอกาสเขาครั้งแล้วครั้งเล่าก็เพราะอะไร ก็เพราะว่ารักเขา ฉะนั้นที่กับคนอื่นเนี่ยแม้จะชั่วจะเลวขนาดไหน เราก็ยังให้โอกาสเขาได้ แต่กับตัวเราเองทำไม เราไม่ให้โอกาสตัวเองทั้งๆที่บางทีเรามีแค่ข้อผิดพลาดแค่นิดเดียว มีปมด้อยแค่นิดเดียว มันไม่ได้รุนแรง มันไม่ได้ร้ายกาจอะไรขนาดนั้น เรายังให้ตัวเองไม่ได้ เรายังคอยแต่พูดดูถูกตัวเอง ไม่เคยพูดถึงข้อดีในตัวเอง เราพูดถึงข้อดีของคนอื่นมากมาย คนนั้นโอ้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่กับตัวเองกลายเป็นดูถูกตัวเอง กลายเป็นไม่ทำให้ตัวเองมีความสุข มีแต่ทำให้คนอื่นมีความสุข อย่างเนี้ยเขาเรียกว่า ตัวเองยังรักตัวเองไม่เป็นเลยแล้วจะไป รักผู้อื่นได้อย่างไร สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราพูดชมผู้อื่นไป สิ่งที่เราทำดีกับคนอื่นไป มันก็เป็นเพียงเพราะว่าเราอยากให้คนอื่นนั้นยอมรับในตัวเรา อยากให้คนอื่นนั้นรักในตัวเรา เพราะว่าเราขาดตรงนี้ เราขาดความรักความนับถือยอมรับในตัวเอง ฉะนั้นเราต้องกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงในชีวิตของเรา นี่มันคือความจริงของชีวิต เราต้องยอมรับความจริงในส่วนตรงนี้ให้ได้ก่อน ในส่วนโลกที่เป็นตัวเรา โลกทั้งใบที่เป็นตัวเรา เราต้องยอมรับให้ได้ แล้วเราถึงจะสามารถไปยอมรับโลกข้างนอก ยอมรับโลกของความเป็นจริงในโลกข้างนอก โลกของคนอื่นได้